ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา กกอกนะคะ อันนี้ มาดูห้องน้ำของแมงกะบี้นะคะนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ประตูเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปแล้ว
ช่างพงนะคะเป็น คนก่อสร้างนะคะช่างพงนี้เก่งนะคะ ไม่ว่าบ้านใครห้องน้ำใครช่างพงทำหมดนะคะ แม้แต่ห้องน้ำของช่างพงทำเองเลยนะคะ บ้านของช่างพงก็ช่างพงทำเองเลย
ต่อเลย
สุดยอดเลยนะคะช่างพง ช่างพงวันนี้เสร็จไหมช่างพง
คุยกันก็ได้
ยังไม่รู้เนาะ
ครับ
ช่างพงบอกยังไม่รู้ครับเร่งรีบแบบเต็มที่เลยนะคะช่างพง โอ้โหนี่ไง ปุ๋ย ปุ๋ยที่จะปลูกผัก ประตูสวยงามมากเลยนะคะ นี่ประตูห้องน้ำนะคะ อยู่ในที่โล่งแจ้งเลยสะดวกสบายนะคะ ห้องน้ำมีสองห้องน้ำนะคะ มีสองประตูมีสองห้องน้ำนะคะ กว้างใหญ่พอสมควรนะคะ สะดวกสบายเนาะ นี่สะดวกสบาย อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำบ่หรือว่าห้องน้ำเหมือนกัน
นำกัน
นำกันเนาะ ทั้งอาบน้ำได้ทั้งเข้าห้องน้ำได้ เพราะว่ามันกว้าง นี่นะคะ จะแบ่งเป็นสองห้องนะคะเนี่ย โอ้โหสุดยอดเลย
มันขึ้นแล้วชาร์จไม่เข้าอ่ะ ขึ้นโชว์เลย
อ้าวเสียงใครเนาะหัวเราะมาเลย โอ้คิดว่าใคร คนหล่อนี่เอง กัปตัน คนหล่อ คิดว่าไผเนาะ นี่นะคะ ทั้งหล่อทั้งเสียง เหมือนพระเอกเลยนะคะนี่ คนหล่อเสียงนุ่ม เดี๋ยวดูมีเสียงใครมาอีกเนาะ เสียงหัวเราะนี้คุ้นๆนะคะ เสียงหัวเราะนี้นะคะ คุ้นๆมากเลยนะคะ
ต้องหน้าสาม ตกตั้งแต่หน้าสาม
เบิ่งดูนี่
เขาออกพาไปหาปลาแล้วนะครับออกออกทะเล ออกควันดำเลย มีการเตือนสติกัน
ออกทะเล
นะครับผม
ออกทะเลหาปลาบ่
อ่า
ตอนนี้เรากำลัง
อ๋อ
ทะเลนะครับ
ได้กี่ตัวแล้วล่ะยัง
เอา กำลังตีอวนอยู่
อ๋อ
ไม่น่ามาปลุกเลย
กำลังจะจับปลาได้ตัวใหญ่บ่
ใช่ กำลังตีอวนอยู่
ก็นะครับเนาะ
ว่าเมื่อกี้ฝันไป
พี่แดงนี่คุยได้ไม่เบื่อเนาะคุยได้ทั้งวันเนาะ
ทำไม
อารมณ์ดี
เอา
ทำให้คุยแล้วมี มีรอยยิ้ม
ก็ ผมก็นั่งพักสักหนึ่งนาทีสองนาทีก่อนนะครับผม
โอ้ พักสายตาเถิดนะคนดี
นี่ ยังร้องเพลงเพราะอีกนะคะนี่ อุ้ยอะไรจะดีขนาดนี้
เมื่อกี้ผม น่าจะ
จากช่องแมงกะบี้นะโอ้ขอบคุณมากนะครับ
เมื่อกี้ผมอัน นั่งพักนะครับผม
นั่งพักไม่ใช่นั่งหรอกเขาเรียกหลับ <laughs> อย่าไปเรียกว่านั่งนะ
ก็เหมือนพี่แดงร้องตะกี้แหละเนาะ
พักสายตาเถอะนะคนดี
สวัสดีคุณพี่สมฤทัยนะครับ
หลับลงตรงนี้
ไปกดให้สู้กับตันก่อนนะคะขอบคุณครับ นะสู้กับตันเหรอ
เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมเนาะ
สาวสกุลคุณกู้นะครับ
นี่นะคะ ช่างพงก็จะทำงานแบบเก่งมาก
ไหนไหนสวัสดีพี่ รัตนานะครับผม
ต้องแมงกะบี้ครับขอบคุณมากนะครับ
คุณวิโก้หัวใจมาสามดวง
เดี๋ยวนับก่อนนะเมื่อกี่ชั้นแล้วหนึ่ง
มาสาม สามสอง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ
สองสามสี่ห้าหก เจ็ด
อารีครับ
ดูห้องน้ำแล้วก็
ตอนนี้ได้ชั้นที่เจ็ดแล้วนะครับอิฐนะครับ
ไปดูบ้านของแมงกะบี้นะคะแม่ดายังไม่เคยเห็นนะคะ
สวัสดีคุณบุญโฮมนะครับผม
สี่
แม่ดายังไม่เคยเห็นนะคะต้องไปดูก่อนนะ
ครับ
โอ้นี่ไงบ้านแมงกะบี้
โจ้ไปเอา เจ อาร์ มาเลยโจ้เบียร์ เอา เจ อาร์ มาเลย
ก็กว้างใหญ่พอสมควรนะคะ
เอา มา
ขออนุญาตส่องได้ไหมคะ
ไง ส่องได้เลยครับเต็มที่เลยไม่เคยหวง
อ๋อ
นะครับเอฟ
ค่ะนี่นะคะ
ซีก็ซื้อของให้เต็มบ้านแล้ว
เรามาส่องดูนะคะแม่ดายังไม่เคยมาส่อง
ก็ พออยู่ไปก่อนครับพออาศัยได้อยู่ก่อน
อ๋อ มีสองเตียงนะคะมีสองเตียง
ครับ
ใครเนาะนอนอีกเตียงที่สองนี่
อ่าข้างในเหรอ
ค่ะ
ข้างในแมงกะปูครับ
อ๋อแมงคาพูเนาะ นี่นะคะมีตู้มีที่นอนนะคะ
แมน
แล้วก็มีปูนด้วยนะคะเต็มห้องเลยนะคะเพราะว่า
ก็แล้วถ้าเราต่อห้องเราจะขยายเก็บของที่เก็บของ
เพื่อที่จะ อ๋อค่ะ
ขยายหน่อย
ตอนนี้ก็เก็บก่อนเนาะเก็บของไปก่อน
แม่นแล้วเพราะเครื่องเย็นแล้วเสร็จแล้วห้าวิ
ยังไม่เคยมาสักทีได้ได้ยินแต่ว่า
โอ้มานั่งก่อนมานั่งก่อนแต่ว่าซุ้มค่อนข้างเข้ายากอ่ะ
ค่ะ เออไม่เป็นไรค่ะแม่ดานั่งได้สบายมาก
อืม นี่ได้ครับ ผมมาดูงานก่อนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วกินข้าวเที่ยงกันหรือยังนี่ ร่มรื่นดีนะคะนี่ข้างนอกแต่ก็จะเปียกไปหน่อยเนาะเพราะว่าฝนยังตกอยู่นะคะนี่ ถ้าฝนหยุดตกเมื่อไหร่มันก็โอเคนะคะนี่ ตรงนี้อุ้ยมีต้นหมากต้องใหญ่เลย ร่มเงาได้สบาย มีต้นมะม่วงมีต้นกล้วย อันนี้แมงกะบี้คิดเองทำเองเหรอคะนี่ สุดยอดเลยนะคะ สังกะสี มาทำเป็นฝาบ้าน เอาไม้มา ตอก อ๋อ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่าง หน้าต่าง ประตูอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้คือประตูนะคะ แต่ ตรงนี้จะเปียกหน่อยนะคะนี่ เปียกหน่อย เพราะว่ามัน มันเป็นดินธรรมดาค่ะ มีล้อรถไถใหญ่ด้วยนะคะ สงสัยจะเป็นที่จอดรถไถหรือเปล่าเนาะแต่ก่อนนะคะนี่ มีโต๊ะนั่งด้วย โต๊ะนั่งกินข้าว อ๋อ สงสัยจะต่อห้องอีกนะคะนี่มีมีอิฐมีทราย มีปูนเตรียมพร้อมแล้วนะคะคงจะต่อออกมาอีกเนาะ คงจะต่อห้องออกมาอีก
แม่ดาเอากล้วยอะไรมาส่งเนาะ
กินได้เลยค่ะ
ชิมกล้วยแม่ดาก่อนนะฮะ
จ้า
แม่ดากกอก
ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเด้อ
โอ้โหนะยังไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำตาลเนาะ
เติมเอาค่ะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ชอบ
สวัสดีครับก็เป็นไลฟ์ที่สามนะครับ ขึ้นช่วงบ่ายนะฮะ ก็ตอนนี้เดี๋ยว ช่างพลก็จะก่อถึงข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องขึ้น นั่งร้านเป็น
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
คือวางเอาไม้เทินเนาะนะครับ เพื่อเป็นนั่งร้าน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ชั่วคราว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำนะครับ